วันนี้อยู่ที่คลองถมศีขรภูมิสุรินทร์เนาะ มาบ้านมาวันแม่ มาไหว้แม่วันแม่มาเดินคลองถม ก็มีทุกอย่างเหมือนนะคล้ายๆที่อยู่กรุงเทพที่อยู่ชลบุรีเลย ก็มีหลายอย่างอันนี้ร้านต้มหู ร้านเสื้อผ้าถูกๆก็มีเยอะแยะ แต่ตัวละหกสิบร้อยห้าเก้าร้อยหกเก้าเสื้อผ้า อันนี้เป็นมือหนึ่ง มันไม่ใช่แบบมือสองที่อยู่เสื้อตัวละหกสิบที่สวยก็มีเออราคาพอๆกับที่อยู่นั่นแหละ ที่อยู่ ที่ตลาดกิโลสิบสัตหีบ ชลบุรี ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้านะของกินจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราจะเดินวนตลาดใหญ่นะของถมใหญ่ทุกวันศุกร์เนาะ ศีขรภูมิตัวอำเภอศีขรภูมิสุรินทร์ เข้ามาเลย แยกตรงมา ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้า จะพาเดินดู ไป ของกินจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้าทั้งแถวเลยทั้งฝั่ง ตอนนี้สี่โมง สี่โมง ล็อกไม่เต็มวันนี้ล็อกไม่เต็ม มาเดิน ของกินก็มีเยอะของกินก็พอมีเยอะมีมีให้กินอยู่ ก็จะคล้ายๆตลาดคลองถมทั่วไปนะตลาดนัด ตอนเย็น ก็จะมีหมูสดไก่สดอะไรเงี้ย เคสโทรศัพท์โทรศัพท์ บรรยากาศดีเนาะติดทุ่งนา ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะ แต่ก่อนเคยมาดำนาจ้างนี่ข้างหลังนี่ สมัยเป็น วัยรุ่น <laughs> วันละสามร้อย ข้างหลังนี่แหละมาดำนามารับจ้างดำนาแก้วมังกร สี่โลห้าสิบบาท ถูกมาก ถูกมาก หอมกระเทียมหอมแดงโล หอมแบงเลยซื้อหอมแบงไว้ปลูกโลหกสิบ <laughs> อุ้ยตะพาลำลูกใหญ่มากป๊อด ลูกใหญ่มาก
อินทผลัม
ร้อยบาทเองถูกมากนี่อันนี้ลำไย สี่โลร้อย ขนมปัง ทุเรียนกิโลละแปดสิบห้า
โลสี่สิบสามโลร้อย
อืมเงาะสามโลร้อย สุรินทร์ของกินก็ก็ไม่แพงเนาะ นี่หอมแดงโลหกสิบอย่างสวย ปลาเผาตัวละร้อยร้อยยี่ก็ถูก
กินมาไหม ปลาเผากินมา กิน
ถูกของกินก็ ต่างจังหวัดก็ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถูกนะพูดถึงว่ามันก็ราคาเดียวกับกรุงเทพเลยนะกรุงเทพก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบมันก็ไม่ถูกนะ <coughs> ค่าครองชีพก็ เนี่ยอันนี้ปลาหมออู้สามตัวร้อยปลาหมอไหม ปลาเข็ง
เอาสิ
ปลาเข็งย่างสามตัวร้อย
เอาบ่ เอาบ่ เอามา
แล้วแต่
ไม่เอา
แล้วแต่
เอา
<laughs> เออ โลละสามห้าสามโลร้อยเงาะอย่างสวยก็ค่าครองชีพพอๆกับกรุงเทพกับอยู่ชลบุรีเลยนะแต่ค่าแรงที่สุรินทร์เราถูกมากนะ
เอาอะไร
ไข่ไหม ไม่ไข่
บอ
เอาไหมล่ะ กินไหม
บอไข่บอไข่
กู
เอาไหมล่ะ ไข่นึง
กินไหมนี่นี่ตัวใหญ่ตัวปอมเนี่ย ไปซื้อกรุงเทพตัวละเท่าไหร่วะ ห้าหกสิบ ก็จะมีบางอย่างถูกและแพงกว่าเขานี่ไงหอยแครงอยู่นี่มีเยอะแยะ ซื้อมาจาก หาดพาราไม่ไหวเน่า ร้อยเจ็ดสิบเอง ซื้อจากหาดพารา ซื้อมาจากไอ้นั่นเท่าไหร่โลสองร้อยเน่าปีหน้าไม่ต้องซื้อแล้วรอมาซื้ออยู่ ของถมบ้านเราดีกว่านี่หมูสด หมูโลร้อยสี่สิบอืมหมูโลร้อยสี่สิบ
เอาแล้วล่ะ
เห็นไหมค่าครองชีพก็พอๆกับกรุงเทพเลยนะ แต่ค่าแรงมันถูกกว่ากรุงเทพนะสุรินทร์ ค่าแรงไม่ตกวันเท่าไหร่เองนะสองร้อย
สามร้อย
สามร้อยแล้วเหรอ ใช่เหรอ
อย่างอ่ะ หนัง
ก็พอๆ ผักก็หมักละสิบบาท กำละสิบแต่กำใหญ่อยู่นะ พวกผักอาจจะถูกกว่าเพราะแถวสุรินทร์คนปลูกผักเยอะ ถูกกว่าอยู่นู่นมาซื้อนี่ดีกว่า ใช่ฉันบอกเธอแล้วว่าไม่ต้องซื้อมาแล้ว มันไม่สดหอยแช่น้ำแข็งเราเธอว่าเอามาสดๆเนี่ยหอยนี่สดกว่าอีกที่สุรินทร์เราเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถ ขนส่ง อะไรโลจิสติกมันไวเนาะเดี๋ยวนี้วันเดียวถึงวันเดียวถึงของทะเลมันก็จะสดนะ มันไม่เหมือนแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ขนส่งเขาวิ่งวันเดียวก็ถึงสุรินทร์อย่างผมวิ่งมาวันเดียวก็ถึงในหอยเห็นไหม อุโลร้อยแปดสิบเบลเลอร์เลยเห็นไหม ร้อยหกสิบนะร้อยหกสิบร้อยแปดสิบเอง ใหญ่กว่าที่เราซื้อโลละสองร้อยมาแล้วแบบเน่าเขาแช่น้ำแข็งไว้แล้วแต่ก็นึกว่าเป็นหอยเป็นๆที่แบบ ยังมีดินอยู่พอเขาเห็นออกมาจากพอเราสั่งซื้อแล้วพอเราซื้อแล้วบอกว่าเอาเอาห้าโลแล้วปุ๊บเขาเขาถึงยกออกมาจากถังน้ำแข็งเราแช่น้ำแบบ น้ำเต็มถุงมันก็เน่าไง <laughs> เออเลิกซื้อแล้วปีหน้าลองมาซื้อที่บ้านดีกว่า ซื้อมาตั้งสี่ห้าพันเนี่ยกินไม่ได้โอ้เสียดายเงิน แต่แต่แต่เราไปเช้าเกินไงปกติเราจะซื้อเจ้าประจำอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ แต่เขายังไม่เปิดร้านเนาะเพราะเราออกจากบ้านตีห้า ก่อนกลับสุรินทร์อ่ะเราก็แวะไปที่แสมสารแสมสารก็ยังไม่เปิด ก็น่าจะเปิดเจ็ดโมงเช้าเนาะเราไปถึงแสมสารหกโมงเช้าแล้วเราก็เขาไม่เปิดเราก็เลยวิ่งไปที่หาดพลาที่ระยอง ไปหาดพลาก็ไปถึงประมาณ เจ็ดโมงมั้งเออเจ็ดโมงเขาก็ยังไม่เปิด แต่มีอีกร้านหนึ่งเขากำลังเปิดก็เลยไปซื้ออ๋อนึกว่ามันสด
เดียวกันนั่นแหละพี่ว่าไม่
แล้วก็มองเอ้าไม่เห็นมีหอยเขาบอกว่ามีอยู่นะเอาไหมเราก็เลยเอาเอาห้าโลเพราะปกติเขาจะเอามาลงสดทุกวันไอ้เจ้าประจำ ร้านข้างๆเขายังไม่เปิดก็เลยเอา เราสั่งไปแล้วพอเขายกออกจากถุงน้ำแข็งลังน้ำแข็งแล้วลังโฟมก็แช่ไว้โอ้โหน้ำเต็มถุงผมบอกเน่าแน่ พอมาถึงลวกกินไม่ได้เลยนี่ นะสุรินทร์บ้านเราในหอยแครงสดๆเลยนะเยอะแยะ ถูกๆด้วย โอ้ลูกเบ้อเร่อเลย โลร้อยหกสิบร้อยแปดสิบเอง <laughs> ซื้อมาจากชลบุรีโลสองร้อยอ๋อ บ้านเราถูกกว่าเองนะเนี่ย แต่ก่อนบ้านเราพวกอาหารทะเลมันจะแพง เดี๋ยวนี้ถูกแล้วสดด้วย แต่ปีปีนั่นก็มาซื้อที่คลองถมแหละไปให้แม่เพราะแม่ชอบกินหอยแครง ที่บ้านไม่ค่อยชอบกินหรอก แต่มารอบนั้นมันไม่ตรงวันคลองถมไงเพราะคลองถมจะมีวันศุกร์ แต่วันอาทิตย์เราก็ต้องกลับกรุงเทพแล้วเนาะ กลัวไม่มีมารอบนั้นแต่ก่อนในตลาดเขาจะเอามาขายเดี๋ยวเขาเดี๋ยวนี้ไม่เอามาเขาจะมาแต่คลองถมไง ถ้ามา รอบไหนไม่ตรงกับวันศุกร์ก็ไม่ได้กิน เพราะมันไม่มีคลองถมคลองถมก็มีอาทิตย์ละครั้งเนาะทุกวันศุกร์ ไก่ต้นน้ำปลา ข้อไก่ คลิปกี่นาทีละเจ็ดนาทีกว่าน่าจะเกินเวลาน่าจะลงไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปตัดเป็นสอง อี พี เหมือนเดิม อี พี ละห้านาทีนะ ผักแต่ผักจะถูกเพราะว่าที่บ้านผมก็ปลูกผักขายนะปลูกผักเยอะ ที่สุรินทร์ ตอนนี้ก็สงบ ก็ยังไม่ไว้ใจ กัมพูชาเท่าไหร่นะ แต่แต่แต่มันก็ต้องทำมาหากินอ่ะถ้างั้นก็อยู่ไม่ได้เนาะ ถ้าไม่ทำมาหากิน ไปอยู่ในศูนย์อพยพก็ลำบาก กลับไปบ้านแม่ ใครชอบเสียงดวง ก็มีประมาณนี้เนาะก็เดินวนแล้วเนาะเมื่อกี้เดินจากตรงนู้นอ่ะเดี๋ยววนไป ข้างหน้าก็จะมีทุเรียนมีไส้กรอกไส้กรอกเจ้านี้อร่อยเยอะสุรินทร์นะ เพราะที่สุรินทร์ไส้กรอกอีสานก็จะมีน้ำจิ้มให้นะเนี่ย อันนี้ก็ไส้กรอกมันจะอร่อยตรงน้ำจิ้มอ่ะ <laughs> ไส้กรอกเจ้านี้ก็อร่อยนะ มีร้านเสื้อผ้า อ่ะเดี๋ยววนไปดูน้ำลำไย แผงลอตเตอรี่ ไส้กรอกอีสานผมผมว่าที่สุรินทร์อร่อยสุดละ มีแต่เจ้าอร่อย เจ้าประจำเจ้านี้อร่อยเนื้อเนื้อเขาใส่หมูเยอะมันแล้วโอ้ยทุเรียนโลแปดเก้าเองถูกปีนี้ทุเรียนถูก ไส้กรอกอร่อยมีน้ำจิ้มด้วยเขาใส่น้ำจิ้มด้วย เดี๋ยวเรามาซื้อไปกิน ผักกระแยงก็งาม ก็ส่วนมากผักก็ ที่สุรินทร์จะถูกว่าคนเขาปลูกผักเยอะ มันก็ไม่ถูกหรอกก็กำสิบบาททั้งกรุงเทพแหละแต่กำหนึ่งมันจะได้เยอะไงได้ใหญ่กำใหญ่ ได้เยอะ นะในบ้านอยู่นะ ก็อันนี้ก็ ปิดฉาก ต้มเนื้อก็มี ก็ ส้มหมูส้มหมูทอด เอาไปทอดเนี่ยอร่อยนี่ อืมน่ากิน ใช่ไหมผักจะกำใหญ่มาก กำละสิบบาทแต่กำใหญ่ใหญ่ กรุงเทพกำนิดเดียวนะ เราจะปิดคลิปมาเลยดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราอยู่ที่สุรินทร์ อำเภอศีขรภูมินะ ก็ตอนเขารบกันก็จะมอง ได้ยินเสียงลูกจรวดของเขมรอยู่นะก็จะได้ยินเสียงจะมองเห็นอยู่ ก็ถือว่าห่างไม่ไกลมากนะจากบ้านพ่อผมก็ห่างประมาณ ยี่สิบกิโลเนาะ มันไม่ได้ไกลชายแดนมากเลย ก็เดี๋ยวจะกินอ่ะจะ เอาคำว่าสวัสดีครับโอ้นนเจอแม่บ้านละ นี่เคียงหมูหมูร้อยห้าสิบอันนี้ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบมันก็ไม่ไม่ มันก็ไม่ได้ถูกนะ ก็ราคาพอๆกับกรุงเทพเลยนะต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ ค่าครองชีพ ก่อนที่ผมรับจ้างจะมีข้างวิไลเนาะเวลาปิดเทอมก็จะมาทำงานเป็น ทำยี่ห้อรองเท้าได้ค่าแรงวันละร้อยกว่าบาทเองนะ ร้อยแปดสิบแต่ก่อนนะสมัยสิบปีที่แล้ว ปลาทู
ค่ะเลือกเลยค่ะปลาเค็มปลาทูหนึ่งจ้า
ถุงละห้าหกสิบ ปลาเค็มปลาทูหนึ่งจ้า เดี๋ยวปิดคลิปก่อนถ่ายให้หน่อย